สวัสดีครับ รีวิวสั้นวันละตัวกลับมาอีกแล้วนะครับ กับสมบัติที่ผมเพิ่งค้นพบนะฮะ ที่ใช้คำว่าเพิ่งค้นพบเพราะว่า ตอนแรกหาไม่พบครับ ตอนนี้เพิ่งหาพบครับอ่ะมาดูเลย นี่นี่อ่ะเห็นโลโก้นี่ S I C ใช่ป่ะ แต่อาจจะงงว่า S I C อะไรวะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย นี่ครับเป็น S I C ด้วงโกลัมนะฮะ ซึ่งมันจะเป็นของคิวามินะอ่ามันจะเป็นตัวเล็กนะฮะ ที่บอกว่าเพิ่งค้นพบคืออย่างนี้ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนอ่า ถ้าใครที่ได้ดูมันไม่ใช่ของเล่นๆน่ะ เทปที่เป็นไอ้มือใหม่อยากเล่น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นมือใหม่อยากเล่น S I C คิวามิมั้ง ตอนนั้นก็คือผมก็จะเอาไอ้คิวามิที่เรามีเนี่ย เอาไปออกทั้งหมดนะฮะ ซึ่งอ่าเมื่อก่อนเนี่ยก็จะซื้อน่าจะน่าจะซื้อทุกตัวแหละ แต่ก็ปรากฏว่าก็ขายทิ้งไปหมดให้มันเหลือเฉพาะตัวที่มันอยู่คู่กับมอเตอร์ไซค์นะครับผม ซึ่งในคลิปนะก็จะมีคูกะธรรมดาที่ขี่อ่า Tri Chaser แล้วก็มีคูกะ Rising ที่ขี่ Beat Chaser นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ววันนั้นน่ะมันต้องมีไอ้ด้วงโกลัมด้วย เพราะว่าเราจะได้ไปทำเป็นไทโกลัมนะฮะ แต่ว่า ว่าไม่มี คือเราหาไม่เจอ เราจำได้ว่าคือเรา มันก็มันก็ซื้อมานานนะ แล้วก็เอามาไว้ที่คอนโดเนี่ย คือในที่คอนโดเนี่ยนะฮะผมก็จะมีแบบแบ่งแบ่งโซนนะ ไอ้ตรงโซนตรง shelf ที่ผมไว้ของเล่นนะฮะว่าอันนี้ของ Figuarts อันนี้ของ S I C อะไรประมาณนี้นะฮะ เราก็พยายามค้นตรงโซน S I C ก็ไม่เจอเว้ย ทีนี้ไม่เจอทำยังไง ด้วยความที่ไม่เจอเราก็ลองมาเหล่ๆดูตรงตรงโซนอ่า Figuarts นะฮะพอ Figuarts นี่ผมก็จะแยกอีกแยกอีกว่าอ่ะตรงส่วนนี้เป็นของตัว ตรงส่วนนี้เป็นของมอเตอร์ไซค์ก็หาไม่เจอนะครับ หลายคนอาจจะแบบว่าอ้าวแสดงว่าไปอยู่ตรงส่วนตรงที่เป็นตัวตัวไรเดอร์หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ปรากฏว่าอ่าที่ถ่ายทำไอ้นี่ไง ไอคอนเทนต์ว่ามาแกะเช็คดูว่าตัวไหนเหลืองบ้างนะฮะนะเราก็ลื้อลื้อมอเตอร์ไซค์อะไรออกมาเยอะแยะเลยใช่ป่ะพอมันมันลื้อออกมาเกือบหมด shelf เลยนะ แล้วแล้วก็กลายเป็นว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะ S I C บางๆอย่างเงี้ยมันต้องเป็นคิวามิแต่ทีนี้ไอ้กล่องใหญ่ๆบางๆอย่างเงี้ยเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวแล้ว เออ ตอนแรกคิดว่าเป็นไอ้นี่อะไรนะคูกะกับกับบีเชสเซอร์เพราะว่ากล่องมันก็จะคล้ายๆกันนะฮะแต่ปรากฏว่าสายตามันเหลือบไปเห็นเว้ยว่าเอ้ยเดี๋ยวนะไอ้กล่องบีเชสเซอร์ตรงนี้เอ้าแกะออกมาโอ้โหเจอนะฮะสงสัยตอนนั้นผีบังตาหาไม่เจอนะครับในที่สุดเราก็เจอแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านในเลยนี่มีอยู่ถาดเดียวนะฮะก็จะมีตัวด้วงโกลัมนะครับผมแล้วก็จะมีอันนี้เนี่ย part ที่จะมาเป็นมอเตอร์ไซค์นะฮะแล้วก็ให้ part แต่งที่เป็นมอเตอร์ไซค์เป็นตอนที่เป็นร่าง Rising ให้ด้วยนะอ่าส่วนขานี้ก็จะเป็นขาแมงที่เอาไว้ให้เปกัสซัสมันเกาะเวลาบินขึ้นไปข้างบนนะฮะส่วนนี้ก็จะเป็น อ่าตัวถังรถขายเชสเซอร์ให้มาเปลี่ยนนะครับเสริมอีกนิดนึงนะฮะด้วยความที่หาไม่เจอตอนแรกนะครับตอนที่จะถ่ายรายการมันไม่ใช่ของเล่นๆก็คุยกับเอลว่าเฮ้ยของกูมันหายไปไหนวะ ไอ้นั่นก็แบบพยายามช่วยนึกนะคือมันมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่ตอนนั้นไปเช่าตู้ขายที่สปิริตทอยแล้วปรากฏว่า พอไปขายแล้วแบบโอ้โหมันออกอ่ะเดือนเดือนสองเดือนแรกเนี่ยสองสามเดือนแรกเนี่ยมันออกรัวๆเลยนาทีนั้นก็เกิดบ้าคลั่งกันนะฮะสองคนพ่อลูกบ้าคลั่งกันมากเพราะว่าของขายดีนะฮะ เอะอะอะไรกูโละโละใส่ตู้หมดเลยไอเอลก็บอกว่า ผมว่าผมอ่ะเหมือนพี่เห็นพี่เอาไปใส่ตู้ขายนะเราก็แบบ จริงเหรอวะกูเนี่ยนะเพราะว่าเราอ่ะตั้งใจว่าเราจะเก็บคิวามิที่แบบมันเป็นมอเตอร์ไซค์อ่ะแน่นอนมันมีไทเชสเซอร์มันมีบีเชสเซอร์แล้วก็จริงๆอยากซื้ออีกคันมาให้เป็นทำเป็นไทโกลัมแต่ว่า แบบว่า จะหาตัวคูกะมันก็มีสองร่างใช่ป่ะก็เราก็ไม่รู้จะเอาร่างไหนมาขี่ก็แบบหรือว่าเอ๊ะหรือว่าเพราะเราคิดอย่างนี้วะก็คืองั้นก็มีแค่ไทเชสเซอร์กับบีเชสเซอร์สองตัวก็พอแล้วกูก็เลยเอาด้วงไปขายหรือเปล่าเออหรือเปล่าก็เริ่มเขวโดยเฉพาะมันยิ่งยืนยันว่ามันน่ะเห็นว่าผมไปใส่ตู้ขายจริง เราก็เลยเออหรือว่ากูขายจริงวะพอหาไม่เจอแล้วก็น่ะเออสงสัยกูขายลูกกินไปแล้วนะฮะก็เออช่างมันแล้วแล้วด้วยความที่เรารู้ว่าลายมันตายป่ะเราจะไปหากลับซื้อกลับมาเว้ยก็เห็นแล้วแหละในกลุ่มอ่ะครั้งหนึ่งมันเคยมีคนเอามาลงขายซึ่งไอ้ด้วงเนี่ยมันหายากมากตอนเนี้ยเราเห็นมีคนนึงมาลงขายเว้ยอ่าสองพันห้านะฮะ มือสองสภาพดี สองพันห้า นาทีนั้นนะบอกเลยว่านิ้วชี้กับมือขวานี่มันคาอยู่ที่เมาส์แล้วมันแบบว่ามันคลิกไปที่ช่องคอมเมนต์ปั๊บแล้วมือนี่แบบสั่นอะสั่นอยู่ตรงแป้นคีย์บอร์ดอะเอาไงวะเอาไงวะสองพันห้าเอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอาซึ่งตอนนั้นน่ะ มันคือเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วนะฮะซึ่งปีที่แล้วเนี่ยอย่างที่เคยบ่นหลายๆรอบเลยว่าปีที่แล้วนี่คือยับเยินมาก การจะซื้ออะไรนี่ต้องคิดเยอะๆเลยนะฮะเพราะว่าเพราะว่า จ่ายค่าของเล่นจนติดลบอ่ะเออเราก็เลยแบบเอาไงเอาไงเอาไงแล้วก็แบบ อ่ะไม่เอาก็ได้วะเออไม่เอาถ้าสักวันหนึ่งจะได้เจอก็คงได้เจอกันอีกโชคดีมากที่ไม่เอาวันนั้นเพราะถ้าเอาวันนั้นเท่ากับมีสองตัวแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ขายไปหรือยังนะเออเพราะว่าหาอันนั้นไม่เจออาจจะขายไปแล้วก็ได้นะอ่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเล่าไปเยอะแล้วมาแกะดูต่อ นี่อ่าคุณด้วงคุณด้วงอ่าคุณด้วงโกลัมนะฮะสวยสวยคล้ายๆกับอ่าของตัวใหญ่ที่ให้มาใน Decade Edition เหมือนกันนะฮะ แต่แต่ด้วยความที่มันเป็น เอส ไอ ซี นะฮะอ่างานประกอบ เอส ไอ ซี เนี่ยถ้าไม่ไม่ไม่นับตัว body อะไรมันนะไอ้พวกที่เป็นงานประกอบเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะพบกับ ความน่ารำคาญอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่ได้ทำเดือยมาลึกแล้วเขาก็ไม่ได้ทำเดือยให้มันแน่นด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีจุดที่แม่งหลุดโคตรง่ายง่ายอะไรอย่างนั้นนะบ่อยแล้วก็เยอะด้วยนะฮะเออสวยสวยสวยกางปีกได้กางปีกได้ปื๊ดนี่ กางปีกบินนี่เป็นไงเป็นไงกางปีกบินได้ด้วยอ๋อ สวยปะล่ะสวยปะล่ะอ๋อโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ สวยมากแต่ว่าถามว่าเอ้ยจานแล้วจะเอามาโชว์แค่ด้วงแค่นี้เหรอโอ้โหบอกเลยว่าไม่อย่างแน่นอนฮะเพราะว่า เอาเป็นเอาเป็นว่า ถ้าไม่มีองค์ประกอบอื่นๆผมก็ไม่รู้ว่าผมจะซื้อด้วงมาทำไมเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นการซื้อด้วงมามันมีเหตุผลอย่างแน่นอนฮะว่าเราจะต้องเอาด้วงไป รวมกับอะไร <laughs> ให้ให้ดูด้วงก่อนให้ดูด้วงก่อนนะนี่ขาขยับได้ด้วยนะอ่าขาขยับได้ด้วยป๊าบ เนี่ยขาก็ขยับได้นะฮะนี่ขาหลังก็ได้นะอ่าขาหลังก็ได้นะแต่เล็บเนี่ยรู้สึกเล็บขดไม่ได้นะไม่เหมือน ดี เอ็กซ์ นะอ่าเล็บขดไม่ได้นะฮะ เล็บก็ปล่อยเอาไว้อย่างนี้แหละ อืมแน่อ่าแต่ข้างข้างหลังมันก็จะกลวงๆนะฮะเพราะว่าอ่ามันต้องไปรวมร่างไงใช่ไหมอ่ามันก็ต้องกลวงๆนิดนึงโอ้โห เขาจะไปรวมกับใครเขาก็ต้องไปรวมกันนี่สิฮะมอเตอร์ไซค์ Tri Chaser นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเปิด Tri Chaser ให้ดูก่อน นี่นะ Tri Chaser สวยนะเสียดายที่แบบเออก็คันเล็กอ่ะมันก็ทำเนาะแต่มันก็ไม่ยอมทำคันใหญ่เนาะเออเหมือนกับไอ้นี่เลยอ่ะไซบัชเชอร์ของของไคสะที่แบบ ก็คันเล็กก็มีแล้วอ่ะต้นแบบก็มีแล้วก็แค่แบบเอาไปขยายสเกลแล้วก็ทำคันใหญ่แต่ก็ไม่ทำนะฮะ อืมก็มีงานโมคนไทยอยู่นะเออก็มีทั้งคนที่เก็บแล้วก็ขายทิ้ง <laughs> อ่าใครสนใจก็ผมไม่ก็ลองหาดูจากคนที่เขาซื้อไปแล้วได้ไปแล้วนะฮะก็รู้สึกว่าผู้ผลิตเขาก็บอกว่าเขาทำแค่รอบนั้นรอบเดียวเขาก็ไม่ทำแล้วนะ อ่าเท่เท่ซึ่งใน Tri Chaser เนี่ย มันก็จะให้มือสำหรับขี่มาด้วยนะครับผมและแน่นอนว่าเราจะมีแต่ Tri Chaser อย่างเดียวเหรอเอ้ยมันก็ต้องมีคนขี่ด้วยเด้ นี่นะครับคนขี่กับ Kiwami Maskedrider Kuuga นะฮะ นี่ <laughs> ซึ่งในตัวคูกะเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ให้มือขี่มอเตอร์ไซค์มานะฮะมันก็จะมีแบบมือกำมือแบแล้วก็มือยกนิ้วโป้งอะไรอย่างนี้นะอ่าเพราะถ้าอยากจะได้มือขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องไปซื้อมอเตอร์ไซค์นะฮะแล้วเดี๋ยวจะได้มือขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนมือกัน นี่เราใส่มือขี่มอเตอร์ไซค์เรียบร้อยแล้วนะฮะพร้อมพร้อมที่จะบิดแล้วนี่ตั้งท่ารอไว้ก่อนตั้งท่ารอไว้ อ่า เรามาดูวิธีการรวมร่างกันระหว่างด้วงโกลัมกับ Tri Chaser ให้เป็น Tri Gouram ทำยังไงอ่า ขั้นแรกเราก็ต้องแยกชิ้นส่วนมันก่อนนะครับแยกชิ้นส่วนของคุณพี่ด้วงก่อนนะฮะ อ่าหุบปีกป้ายปีกป้ายนี่ถอดง่ายมากนี่แยกชิ้นออกมาอย่างนี้เลยนี่เหลือแต่หางแล้วนะเหลือแต่หางอ่าพับขารอไว้ป้าพับขาแล้วต้องนี่ตรงพุงเนี่ยมันจะเปิดออกมาได้นะฮะก็เปิดเปิดพุงรอ ปึ๊บ ต่อมานี่ หัวกับปีกเนี่ยนะฮะก็แยกชิ้นเอาปีกออก นี่เหมือนกันแยกชิ้นเอาปีกออก และเอาปีกปีกไปไหนปีกก็มาแปะกันนี่ที่เราเปิดเอาไว้เมื่อกี้นี่นะฮะมันจะมีรูเดือย เสียบเข้าไป นี่เราได้ท้ายรถไว้รอแล้วอ่าท้ายรถไว้รอแล้วนะต่อไปก็จะเป็นหน้ารถนะฮะเออหน้ารถนะพับพับรอไว้พับรอไว้อย่างนี้นะ เนี่ยพับรอไว้ปั๊บ มาที่ตัวมอเตอร์ไซค์บ้างที่ตัวมอเตอร์ไซค์เราก็ต้องถอดตัวถังออกนะฮะเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนตัวถังนะนี่ถอดออกมาแล้วจะอย่างงี้ นี่นะเออแล้วก็เอาตัวถังจากในชุดของไอตัวโกลัมมาเนี่ยนะฮะเอามาเปลี่ยน เสียบลงไป ปั๊บอ่าต่อไปก็คือนี่ part หน้ารถมันจะให้มาสองอันนะฮะเป็นบังโคลนกับเป็นไอตัวกระจังหน้านะก็ต้องประกอบกันก่อน เขาก็แบบอืมทำไมไม่ประกอบให้กูว่าสงสัยเหมือนกัน หรือว่าการฉีดพลาสติกตรงนี้มันอาจจะยากไปหรือเปล่าก็เลยแบบแยกชิ้นส่วนมานะฮะ ถ้าลองสังเกตเดือยดูดีๆเนี่ย เดือยอ่ะมันจะเป็นแท่งๆใสๆทั้งนั้นเลยนะ คือเหมือนกับแบบเป็นฉีดเป็น part ใสมาหมดแล้วค่อยทำสีอะไรอย่างนี้นะซึ่งอันนี้ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เพราะว่า อย่างที่เคยบอกไปว่าไอ้พวกข้อต่อที่มันเป็น part ใสๆเนี่ยมันหักง่าย อ่ะนี่ได้แล้วนะฮะแล้วก็เอามาเสียบข้างหน้าเลย ระบบคล้ายๆ ดี เอ็กซ์ เลยมันจะล็อกตรงตะเกียบหน้าไว้นะฮะเสียบปั๊บเนี่ยล็อกตรงตะเกียบหน้าอย่างนี้เลยนะฮะ แล้ว ที่ด้านข้างด้านข้างตัวรถแน่มันจะมีเดือย แล้วตรงนี้มันก็จะมีรู เห็นรูไหม เห็นไหม นี่นี่เห็นรูไหม แล้วก็เอารูมาเล็งให้มันตรงๆแล้วก็เสียบเข้าไป มันยากตรงเล็งตรงๆนี่แหละ อ่ะนี่ได้หน้ารถมาแล้วนะฮะทีนี้พอได้หน้ารถมาแล้วเนี่ยเพื่อความง่ายในการขับขี่มันนะฮะผมก็เลยจะเอาอ่ะ เอาคูกะลงไปขี่ก่อนนะครับผมก่อนที่จะใส่ท้ายรถนะเพราะว่าพอใส่ท้ายรถปุ๊บแบบมันมันเหลือพื้นที่จับน้อยเออมันจับโคตรยากเลย ก็เลยเนี่ยต้องขี่ก่อน อ่ะเราก็เนี่ยนะฮะจัดท่าให้สมใจก่อนนะเออให้สมใจอยากก่อนเพราะว่า อย่างที่บอกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนั่งยากนะครับผมอ่ะพอได้ท่าที่มันสมใจอยากแล้วนะฮะเราก็จะทำการติดท้ายรถมันนะครับซึ่งตรงท้ายรถเนี่ยมันจะมีรูอยู่เห็นไหมฮะอ่ามันจะมีรูอยู่นะ และตรงนี้ก็จะมีเดือยอยู่เห็นไหมฮะซึ่งเดือยเนี่ยมันก็จะเป็น part ใสเห็นไหมแล้วมันยาวด้วยด้วยความที่มันเป็น part ใสแล้วมันยาวนะฮะคือมันต้องกดปึ๊บลงไปเนี่ย แล้วมันมีเดือยแค่ตัวเดียวเลยนะเออจริงๆอ่ะมันควรจะทำสองเดือยนะฮะควรจะทำสองเดือยเพื่อแบบให้มันให้มันช่วยรับนะเนี่ยตรงนี้กับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออมันจะได้ช่วยรับน้ำหนักซึ่งพอเดือยตัวเดียวแล้วมันรับน้ำหนักแล้วมันอยู่ด้านหน้าเนี่ยไอ้ข้างหลังที่มันห้อยเนี่ยมันหนักนะฮะทีนี้ ยาว บวกใส บวกห้อยอย่างนี้นะครับ เวลาถอดนะฮะ หัก หักจริงๆของผมหักไปแล้วนะครับผม หักตอนนี้ก็เลยเนี่ย เจาะฝังเหล็กเอาไว้นะฮะ ดามเอาไว้เนี่ยถึงอยู่ได้นะครับ ไม่งั้นไม่น่ารอดเวลาถอดต้องระวังกันดีๆนะฮะ อ่าเนี่ยแล้วเราก็ใส่ลงไป เล็งให้มันตรงๆนะฮะ ใส่ลงไปปั๊บ โอเค ได้แล้ว เอ้ยนะฮะ ในสุดเราก็ได้แล้วเลย เป็นทริโกลัมนะจ๊ะ ไอ้ไงไอ้ไงแบบโอ้อยากให้มันทำคันใหญ่มากบอกตรงนะ อยากให้ทำคันใหญ่มาก เรารู้สึกเราเราชอบเราชอบไทโกลัมมากเลยนะ เพราะว่ารู้สึกแบบโอ้โหมันเฟี้ยวอ่ะ มันเต็มอ่ะ แล้วแบบตอนที่เราเคยว้าวมอเตอร์ไซค์ของซูเปอร์วันอ่ะ ที่แบบ ฮาเล่นะเปิดฟ้ากลางปีกอะไรเงี้ยเราก็แบบว้าวแล้วนะ แต่นี่คือแบบโอ้โหเฮ้ยมอเตอร์ไซค์แล้วมีด้วงมารวมร่างอ่ะโคตรว้าวเลยนะฮะนี่อ่ะสุดสุดอ่ะแล้วเดี๋ยวไอ้ part Rising ที่เขาให้มามามาดูกันนะครับผม part Rising มันก็จะมีสามชิ้นก็มีด้านหน้ากับด้านหลังนะฮะด้านหน้านี่นี่นี่อันนี้นะฮะแล้วก็ใช้วิธีแบบแบบงับอะนะปึ๊บนี่ อยู่แล้ว อยู่ว่ะอยู่ดิอ่านี่ใส่เข้าไปด้านหน้านะฮะเรียบร้อย แล้วก็ด้านหลังนะฮะตรงขานี่ก็ใช้วิธีแบบสวมนะครับ เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเหมือนลิ้นชักอ่ะเออสวมเข้าไปเลย ปึ๊บเนี่ยไอชอบไอความเจ๋งของ เอส ไอ ซี ตรงนี้ก็คือเขาจะไม่ค่อยทำเป็นเดือยอะไรอย่างนั้นนะนะเออก็สมควรแหละทำเป็นเดือยแล้วเดือยมันก็หักนะ เอเรียบร้อย เป็น Rising Trigolam นะจ๊ะเอเอ โอ้โหเฮ้ยสุดยอดเลยว่ะ ยอดเลยอ่ะกรี๊ดการ์ดมากเลยอ่ะคือตอนที่หาเจอก็กรี๊ดทีนึงแล้วแบบเนี่ยเนี่ยโอ้โห ได้มางี้นะบอกตรงว่าหายคิดถึงมากนะฮะหายคิดถึงมาก โคตรดีใจเลยอ่ะ เป็นมอเตอร์ไซค์ในดวงใจอีกหนึ่งคันเลยนะจ๊ะสำหรับยุคเฮเซนะอ่ายุคเฮเซนี่กรี๊ดคันนี้มากนะฮะ จริงๆนะฟิกูอาร์ตอยากให้ทำมาก อยากให้ทำไทโกลามออกมามากนะฮะไม่ต้องรวมร่างก็ได้มึงทำออกมาเป็นคันๆก็ได้นะครับยินดีที่จะซื้ออย่างเต็มใจเลยนะฮะยินดีที่จะเสียเงินให้กับพี่อย่างเต็มใจเลยนะครับผม <laughs> นี่ก็คือรีวิวสั้นวันละตัวสำหรับวันนี้นะฮะกับคิวามิไทรโกลัมนะครับผมตอนแรกจะเป็นโกลัมไม่เฉยตอนนี้ให้ให้รวมแม่งหมดเลยเป็นไทโกลัมไปเลยนะ ยอดหนึ่งในดวงใจจริงๆนะฮะ <laughs> จริงๆอยากให้ติด top อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ด้วยความที่ มันออกมาสิบปีแล้วนะเออเนี่ยออกมาสิบปีแล้วนะฮะก็เลยแบบเออซื้อมานานแล้วนะอะไรอะไรไม่ได้ช่างมัน <laughs> โอเค และสำหรับคราวหน้าจะเป็นตัวอะไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ <laughs> ไปแล้วจ้ะ No feel no pain.
โอ้ยตายแล้วลืมให้คะแนนไปได้อย่างไรนะครับสำหรับคันนี้นะฮะให้ไปเลยที่สองอูฮูครึ่งนะครับหักไปครึ่งอูฮูที่เดือยมันหักง่ายเหลือเกิน <laughs> นอกนั้นก็โอ้สวยงามตามท้องเรื่องแหมจะได้จริงนี่ถ้าไม่หักนะให้เต็มสามอู้หูไปเลยนะฮะสำหรับงานคิวามิชุดนี้นะครับใช้คำว่าชุดเลยนะเพราะมันมาเป็นชุดจริงๆนะจ๊ะ ไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย